นั้นเนี่ยถ้าเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันผมว่าบิมก็สามารถที่จะช่วยได้ใช่ไหม
ก็ช่วยได้เพราะว่าบิมก็ไปปรับภูมิคุ้มกันคือบิมไม่ได้กดนะฮะ
อืม
ไม่ได้กดแบบที่
เหมือนยาทำ
เหมือนยาสเตียรอยด์หรือยาที่ใช้กดภูมิคุ้มกันที่เราใช้รักษาแต่บิมจะไปปร
ครับ อืมั
บระบบภูมิคุ้มกันให้เข้าสู่สภาวะสมดุล
ครับ
เพราะฉะนั้นบิมก็จะควบคุมอาการของสะเก็ดเงินเนี่ยได้ นะ
หมายถึงว่าเราจะมีโดสในการรับประทานยังไงหรือเปล่าฮะ
โดยปกติ ผลิตภัณฑ์ของบิมเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ใช้สำหรับสะเก็ดเงินโดยเฉพาะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีครีมสำหรับทา
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็จะช่วยควบคุมอาการได้เพราะว่าสะเก็ดเงินไม่ใช่โรคติดต่อ
ไม่ติดต่อ
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ติดต่อนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่โรคที่จะทำอันตรายถึงชีวิต
อือฮึ
แต่อย่างที่คุณต้นว่าก็คือว่ามันทำให้ขาดความมั่นใจ
บุคลิกภาพเสีย
บุ
อ่าฮะ
คลิกภาพเสียไปคนจะ
ถ้าเกิดเป็นที่บริเวณใบหน้าอย่างนี้
นะอันนั้นน่ะยิ่งแย่ใหญ่เลย
ต้องเสียหายมัน
นะ
มีบ่งชี้ไหมครับว่าจะเป็นในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อันนี้ไม่บ่งชี้ค่ะมันเป็นได้ทุกเพศทุกวัยอะนะคะ
อืม ครับไม่จำกัดด้วย
ไม่จำกัดค่ะ
อ่าฮะ
บางคน อาจจะบอกว่าเอ๊ะตอนเด็กๆไม่เห็นเป็นทำไมมาเป็นตอนโต
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่มันอยู่ที่พฤติกรรมของเราว่ามันจะโผล่มาตอนไหนการทานอาหารของเราเป็นยังไง
อืม
การ พฤติกรรมที่เราอยู่เช่นเราอยู่ในที่อากาศเย็นอากาศแห้งอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติถ้าเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยอยู่ในที่อากาศร้อนจะดีกว่า
ครับ อืมอืมอืม โดนแสงแดด
โดนแสงแดดอะไรเนี่ยจะดีกว่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการรักษาสะเก็ดเงินเนี่ยมีอันหนึ่งคือเขาจะฉายแสง
จะดีกว่า อ่า
UV
โอ้ฆ่าเชื้อเหรอ
ใช้วิธีฉายแสงไม่ได้ฆ่าเชื้อค่ะ
อ๋อเพราะมันไม่มีเชื้ออะไรเลยเออ
มันไม่มีเชื้อนี่ ก็ไปควบคุมอาการให้มัน
เออ
เพราะว่าแสง UV นะคะ
อ๋อเป็นการไปควบคุม
แสงมันอาจจะไป ยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ก็ได้นะอันนี้ไม่ทราบแน่นอน
อืมคราวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกของโรคสะเก็ดเงินก็คือเรื้อนกวาง
ค่ะ
ถ้าเรื้อนเนี่ยผมนึกถึงขี้เรื้อนโรคเรื้อน
<laughs> ค่ะ
มันน่าจะคล้ายๆกันนะฮะนั่น
มันไม่คล้ายอะค่ะโรคเรื้อนนี่มันจะเป็นแบบผิวหนังหนาขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้วก็ ถ้าเกามันก็จะมีสะเก็ดขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นน้ำหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสะเก็ดเงินมันไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อ่า อ่า ไม่รุนแรงเท่าอ๋อแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการที่ดูแลความสะอาดไม่ทั่วถึงติดเชื้อมาจากอย่างอื่นไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่เพราะว่าถึงเราจะดูแลความสะอาดอย่างดีแต่โรคนี้มันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันกับกรรมพันธุ์
ครับ อืม
มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ยุบไปบางครั้งเป็นหายหายอย่างเงี้ย
อืม คือถ้าสมมติว่ามีคนป่วยหรือคนเป็นสะเก็ดเงินอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ก็สามารถจับต้องสัมผัสใช้สิ่งของร่วมกันได้ปกติเพราะมันไม่ได้มีเชื้อโรค
สบายค่ะไม่เป็นไรเพราะมันไม่ใช่โรคติดต่อค่ะแล้วก็ไม่ใช่ไม่ติดต่อด้วยนะฮะ
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ ผู้ป่วยหรือว่าคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินหลังจากที่ได้รับประทานบิมไปแล้วอาการดีขึ้น ยังต้องรับประทานต่อเนื่องไหมฮะ
คือสะเก็
เพราะที่อาจารย์บอกว่าเป็นแล้วเป็นหาย
ดเงินเนี่ยมันเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะในขณะนี้ยังรักษาให้หายขาดไม่ได้
ยังรักษาไม่หาย ครับ
แต่ ผู้ป่วยสามารถมีชีวิตอยู่อย่างปกติได้โดยการควบคุมอาการ
อือหือ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบิมมันควบคุมปรับระบบภูมิคุ้มกันอยู่ได้
ครับ
ถ้าเราไปหยุดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะผิดปกติไปอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่มันก็อาจจะต้องกินคุมอาการไป
จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ อ๋อ อือฮึ
ถ้าอาการดีขึ้นเราอาจจะลดขนาดลง
ครับ
ถ้ามันเห่อขึ้นมาใหม่เราก็เพิ่มขนาดขึ้น
อืม มันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นด้วยไหมฮะ
ความรุนแรงของมันเนี่ยมันก็คือเป็นทั่วตัวนะเป็นทั่วทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เป็นแค่ส่วนหนึ่งก็แย่แล้วแต่นี่เป็นทั่วทั้งตัว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บางคนเราจะเห็นว่าเป็นทั้งตัวเลยนะฮะที่เราเคยมีรูปของ
ครับ
testimonial มาเนี่ยฮะมีทั้งลำตัวและขาเต็มไปหมด
อืม ครับ
นะฮะ
อันนั้นเขาก็
อันนั้นก็ค่อนข้างรุนแรงอ่ะเป็นเยอะ ทั่วตัวเลยแต่ว่ามันก็มีบางคนที่อาจจะเป็นบริเวณหน้าผากนิดหน่อยบริเวณผิวหนังของศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอื ม ครับ อือฮึอือฮึพอเวลาเป็นแล้วผิวหนังตรงนั้นมันเสียไปเลยไหมฮะอาจารย์เซลล์ผิวหนังตรงนั้น
คือมันดันขึ้นมาเซลล์มันก็ต้องตายถูกไหมฮะที่มันเป็นสะเก็ดนั่นคือเซลล์ที่ตายแล้ว
ครับ ครับ แต่มันก็จะผลัดไปเรื่อย
มันก็จะผลัดไปเรื่อยๆเพราะเซลล์ก็จะแบ่งตัวอยู่เรื่อยๆ
ๆไม่ถึงกับต้องไปทำศัลยกรรมทำ
อ๋อ คือว่าถ้าเราไม่ไปเกาไม่ไปแกะไม่ไปอะไรมันก็จะไม่เป็นแผลเป็น
ครับ อืม
นะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นการดูแลตั้งแต่ภายในอันนี้จะสำคัญกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีกว่าจะไปใช้สเตียรอยด์หรือว่ายาในการกดภูมิ
คือเราจะบอกว่าดีกว่ามันก็คงจะไม่ได้เพราะบางครั้งถ้ามันเห่อมากๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ต้องใช้ควบคู่กัน
เราต้องใช้ยาควบคู่เพราะฉะนั้นถ้าหมอจ่ายยา
อืม ครับ
เราก็ต้องกินยาตามหมอสั่ง
อืม
แล้วก็ควบคู่ไปกับบิม
ครับ
แล้วก็ให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยว่าควรจะลดยาลงหรือยัง
อืมอืมปริมาณในการรับประทานควรจะต้องทานยังไง
คือโดยปกติเนี่ยเราจะมีสูตรสำหรับสะเก็ดเงินโดยเฉพาะ
ครับ
ก็อาจจะต้องทานเช้าสองเย็นสองนะคะ
อืมไม่ว่าจะมีพื้นที่ปริมาณเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็จะใช้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะเราเข้าไปปรับภูมิคุ้มกันเท่านั้นเราไม่ได้ไปรักษาที่สะเก็ดเงินถูกไหมฮะ
ในการรักษา อืม ครับอืมเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของโรคนี้ก็สามารถปรึกษากันได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณนะครับสำหรับความรู้ที่ได้เกี่ยวกับเรื่องของโรคสะเก็ดเงินหรือว่าเรือนกวางจากอาจารย์อภัยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดี
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM